นี้ผมเตรียมมาถึง แปดสิบ ก้อนเลยทีเดียว แปดสิบ ก้อนก็จะอยู่ราวๆ เก้าพันเก้าแสนเจ็ด หรือประมาณตีสักกลมๆล้านหนึ่งก็เหมือนประมาณ หกพัน บาทอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ขอคลิกแรกอาวุธฟ้าบวกหกไปก่อนนิ่มๆ ขอแบบนิ่มๆ ก็หกไป Easycard เติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MellowMae นะครับ กลับมาอยู่ในเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด นะครับ ROX มีการอัพ patch ใหม่เข้ามาเลยนะครับ เป็นเมือง Glast Heim มีการใส่บอสเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เป็นบอส เอ็ม วี พี สอง ตัว เป็นอาร์มอนลากับ Doppelganger และยังมี mini boss ที่เป็น Dark Peace กับ Vagabond Wolf ก็คือมีของทองเข้าใหม่ มีบอสใหม่นะ แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นหลักของเราวันนี้ที่เรามาอยู่ที่ Glast Heim คือเราจะมาตีอาวุธคาถา mage ตัวนี้นะครับ ตัวรองของผมให้มันบวก เจ็ด หลังจากที่ test ที่แล้วเรางัด หก แล้ว เจ็ด ไม่ขึ้นแม่งลงมา ห้า เลยจะมาลองให้เพื่อนๆดูว่าที่ Glast Heim เนี่ยตีบวกดวงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน วันนี้ผมเตรียมมาถึง แปดสิบ ก้อนเลยทีเดียว แปดสิบ ก้อนก็จะอยู่ราวๆ เก้าพันเก้าแสนเจ็ด หรือประมาณตีสักกลมๆล้านหนึ่งก็เหมือนประมาณ หกพัน บาทอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ มาดูว่าเราจะซัดได้ไหมเป็นบวกเจ็ด นี่ผมก็แอบไปทำคาถาให้เป็นเลเวลเจ็ดสิบ มันจะได้เหมาะกับเลขบวกเจ็ดที่เราจะไปให้ถึงนะครับ เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ และก็อีกเช่นเคยมีพี่ๆนะครับ สวัสดีหน่อยคนดู
สวัสดีครับ
มามามา เรามาลุ้นกันนะพี่แบงค์ว่า Glast Heim ที่ใหม่เนี่ยจะมีสูตร bug สูตรโกงหรือจะพาเราไปถึงบวกเจ็ดได้ไหม เพราะตัวนี้ก็อยากจะปลด refine ขั้นสองให้ได้เหมือนกับตัวหลักของผมนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ก็ต้องลองดู
มาเริ่มมาเริ่มมาเริ่มกันเลยนำลองให้เพื่อนๆดูนะว่าที่นี่จะดีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองแบบออเดอร์ออเดอร์ก่อนแบบเบาๆนะครับ กดไปไม่ต้องมีสูตรไม่ต้องมี trick นิ่มๆว่าจะบวกหกก่อนไหมอ่านะครับ พร้อมแล้ว
เฮ้ย กันแตก กันแตก
กันแตกไม่มีอาวุธฟ้าไม่ใช้กันแตก
ไม่ใช่ เอาออกด้วยไง
อ๋อลืมลืม
ไม่เอาออกจะหมดยังไง
<laughs> ลืมลืมลืม
เนี่ยเราอะ
เอานะครับ ขอคลิกแรกอาวุธฟ้าบวกหกไปก่อนนิ่มๆ ขอแบบนิ่มๆ ก็หกไป เฮ้ย สวย Glast Heim นำโชค โอ้โห
อา ครับ
ว่าแล้วมันต้องแจก
เออ
โอ้โห Glast Heim แจก
อะลอง
เอานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจ็ดต่อกันแบบนิ่มๆนะ สาธุ ขอให้ Glast Heim แจกบวกเจ็ดอาวุธให้เรานะ เจ็ด เฮ้ยเจ็ด
เฮ้ย
เจ็ด
ไอ้เหี้ยแจก
เชี่ยแจกแจกจริงอย่างนี้ต้องโล่ต่อนะโอ้โหแจกจริงแจกจริง
โล่ต่อเลยไป
โหเอาว่ะ
ออกก่อนไหม ออกไปด้านหน้าก่อนไหม
ไม่ออกเฮ้ยมันมันกำลังมาขอโล่บวกเจ็ด
กำลังมา
แต่ยังไงก็กดรีไฟไปแล้ว
นะครับ ตอนนี้ปลดรีไฟแล้วขอโล่บวกเจ็ดนะครับ ดูซิว่าจะแจกบวกเจ็ดโล่ด้วยไหม ขอเจ็ดนะครับ เจ็ด อือหือโลนิ่งโลนิ่ง แต่เดี๋ยวตอนนี้ดู
ไหนดูซิเป็นยังไงมั่ง
ดูก่อนนะครับ อุ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมขอขยับเจ้าตัว MellowMae ให้เพื่อนๆดูแป๊บนี่ ตอนก่อนหน้านี้นะ damage อยู่ หมื่นสามพันสามร้อย นี่ขึ้น damage มา หมื่นห้าพันห้าร้อย แล้วขึ้นมา สองพันสองร้อย เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับเอาเรื่อง บอกเลย ถ้าตอนนี้โล่อาวุธเราเจ็ดแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อโล่บวกเจ็ดกัน
เป็นแนวเป็นแนวมันมีกี่แนววะเนี่ยการเห็น
เออว่ะ Glast Heim มีกี่แนววะเนี่ยโอ้โห
มันน่าจะเยอะอยู่
นี่น่าจะสี่เลยอะ
มีหก channel เลยนะเพราะว่าใน Glast Heim มันมี
ไปหกเลย
ใน Glast Heim ใน Glast Heim มันมีมอนด้วยใช่มันให้เพื่อนๆสู้ได้ด้วยอุ้ย
มันมีมอนด้วยไง
Glast Heim แจกนะครับรีบมา ตอนนี้ได้อาวุธเจ็ดแล้วเจ็ด เจ็ดไปแล้วเราต้องเอาโล่บวกเจ็ดด้วยจะได้ถึกๆทนๆนะครับเพราะตัวนี้ผมมันเล่นเน้น เค วี เอ็ม ล้วนๆเลย อ่านะครับมาดูว่าเขาจะแจกกันไหมใน Channel หกเมื่อกี้ Channel สี่นะเพื่อนๆรีบไปนะ เอานะครับขอโล่ฟ้าบวกเจ็ดด้วยนะจะได้ไหม โล่ฟ้าบวกเจ็ด เจ็ดไปนิ่มๆอือหือมันแจก
แต่ไม่ตกยังดี
มันยังไม่ตกนะยังนิ่งอยู่เหมือนมันแจกตรงอาวุธเราไปแต่
แต่มันใช้แปดนะ
เออมันใช้แปดแต่ไม่เป็นไรเฮ้ยก็พอดีแปดห้าก็สี่สิบพอดียังซัดได้ยังห้าคลิกครับเพื่อนๆมามามา เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อนะครับว่าจะเอาอาวุธโล่ฟ้าบวกเจ็ดด้วย เอาเอาเข้าไป อุ้ยใจหายไปแล้วนะนี่คือสบายใจไปก่อนแล้วได้อาวุธเจ็ดนี่สบายใจแล้ว
อืมได้วุฒิเสร็จก็สบายแล้ว
เฮ้ย แปลว่าทิกเปลี่ยนอาวุธเจ็ดสิบมานี่อาจจะได้ผลนะหรือ Glast Heim แจกก็ไม่รู้ต้องมีสักอันแหละ
ก็สองด้วยนะ อ๋อโลมันยังไม่เจ็ดสิบนี่นะ
อย่าไปคิด
ใช่โลมันยังไม่เจ็ดสิบโลมันหกสิบอยู่ไง แต่เดี๋ยวมันก็บวกเจ็ดที่เผลอไป
อย่าไปคิดเยอะ คราวที่
อือหือ โลแม่ง
นั่นไง
อ่านแล้ว
โล
มาแล้ว
ห้าเลย
คราวที่แล้วมันเล่นอย่างงี้แหละ มันเลยให้ง่าย
เอ อครั้งที่แล้วมันเล่นเราก่อนแต่ยังดีนะคืออาวุธจะเจ็ดแล้วเดี๋ยวโล่เราแก้ได้โล่เราย้ำต่อ ยังไงต้องเอาโล่บวกเจ็ดครับวันนี้ยังเหลือตั้งสามสิบสองก้อน
ยังไงรีไฟก็ไม่หายโลก็แค่นั่นแหละ
ใช่ตอนนี้คือดีที่สุดคือรีไฟเราไม่หาย
อือฮึแต่เลือดมันลดลงไง
เลือด
เลือดเราลดนะลดไปหมื่นกว่าเดี๋ยวเราต้องมาแก้ต่ออ่านะครับ ขอ Glast Heim แจกบวกหกกลับมาก่อนนะ จะได้ไปต่อบวกเจ็ดกึกกึกแก้ใหม่ เอานะครับ ขอโล่บวกหกก่อนนะ จะได้ไปต่อบวกเจ็ดให้ลุ้นเพื่อนๆได้ลุ้นกันนะ หกไป โอ้โห แดงเลย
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 เขาบอกหยุดได้แล้ว
เฮ้ย
แจกเจ็ดไปแล้วจะเอาอะไรอีก
ยังแจกไม่พออีกเหรอ เขาบอกงี้ ไหนดูซิซ่อม
เออจะเอาตะกี่รอบ
โอ้ย แย่แล้วซ่อมไม่ได้ด้วย เดี๋ยวขอเวลาดูสักครู่นะครับเพื่อนๆ เอาแล้วนะครับ ไปเตรียมโล่มาไว้สำหรับซ่อมเรียบร้อยแล้วนะ โล่ฟ้าที่เราค้าไปก็เมื่อกี้ประมาณ สองหมื่น กว่าๆ เกือบ สามหมื่น เพชรนะ ถือว่าไม่แพงนะ คุ้มกว่าเอาไปใช้กันแตก เราซ่อมไปเลย ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาต่อนะครับ เราซ่อมมาเรียบร้อยนะ บวกห้า เราจะต้องเอาบวกหกคืนมาแล้วงัดบวกเจ็ดขึ้นไป เรายังเหลือ เอนลิส ออริดิคอน อีก ยี่สิบแปด ก้อนนะฮะ มา เดี๋ยวเรามาต่อกันนะว่าเราจะได้บวกหกที่เผลอไปลืมเอารีไฟออก ปัดโถ ลืมเอากันแตกออก ตกใจตัวเองอีก
เนี่ย ๆ อยากทีเผลอทุกที
อืม ช่วงนี้เอ๋อบ่อยไปอะไรไม่รู้ งั้นไปนิ่มๆแล้วกัน ทีเผลอไม่ได้แล้ว เขารู้แล้ว ไปหก เอ้ย สวยว่ะ Glast Heim แม่งเก่งว่ะ Glast Heim แม่ง
ต่อปะเนี่ยต่อปะเนี่ย
ต่อดิต่อดิ เจ็ดดิ ยังไงต้องเจ็ด
กดออกกัน
ได้ครับ จานก้าว่ามา
ทองทองไม่เอ้า
อ้าว
กดออกเฉย
ก็มึงบอกให้กดออกไม่ใช่เหรอ
เขาหมายถึงให้กดเอากัน
บอกต่อ
โธ่ปะโถ
แตกออก ไอ้
โอ
ผิดแผน ผิดแผนหมดเลย
้
โธ
เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าถ้ามันบวกติดต้องตีต่อ
่ โธ่ ผิดแผนเลยเพื่อน <laughs> ไม่เป็นไร ถ้าดวงเราถึงจริงนะครับ ถ้าเขาจะให้ เขาก็ให้เจ็ดครับ โอ้โห ลงมาห้าอีก เด็กเวรเอ้ย
อ๋อห้ามันใช้ทีละสี่
ใช่มันใช้แค่ทีละสี่ใช่ใช่
ใช่ใช้น้อย
หกมันไปใช้ทีละแปด
มันใช้น้อย ใช่ พอขึ้นแล้วมันจะใช้ทีละแปด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปแก้ก่อน โอ้เอ้ย
มันเปลี่ยนสเต็ปไง
มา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 
ไปแนวสองปะเมื่อกี้แนวหนึ่งติดอะเปลี่ยนไปแนวสองก่อน
เออว่ะ ใช่ใช่ย้ายนะครับ
ไล่ไปเลย
เจ้าพ่อทิก เจ้าพ่อทิกให้สูตรมาก็ตามไปครับ มา ขอบวกหกนะครับ ยังได้อีกสี่คลิก แต่เราจะต้องการที่บวกเจ็ดนะ ดูว่าจะไหวไหมนะ เพราะฉะนั้นต้องติดบวกหกภายใน
ก็หมดเนี่ยจบไหนก็จบนั่น
ต้องติดบวกหกภายในสองคลิกนี้นะ คลิกแรกก่อนนะ หกมา ย้ายแนวหนีครับ test แนวเลย จังหวะนี้ test channel เลย นะครับ ตอนนี้ขอบวกหกที่คลิกนี้ก่อนนะ จะได้ไปลุ้นบวกเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง ขอบวกหกนะฮะ หกกลับมา โอ้โห นิ่งเกิน
อืมแข็งดีไม่ลง
นิ่งเกิน กลับมาที่แนวสี่นะครับ เป็นแนวเริ่มต้นของเราที่เราติดอาวุธฟ้าบวกเจ็ดนะ มาดูว่ามันจะทำให้เรากลับมาได้บวกหกไหม เฮ้ย เอลิทเหลือแค่แปด เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องหกละ ไม่หกนี่ลำบากละ ขอหกนะ ขอหกนะ หกไป แดง
เขาบอกพอได้แล้ว
เอาคืนแล้ว มันเอาคืนแล้วพอจบ
มันเอาคืนละ โอ้ยถ้ามันแดงสภาพนี้คลิป
เป็นบวกเจ็ดมาแล้ว
คลิปนี้ก็คงจะได้พักกันตรงนี้แหละครับเพื่อนๆ <laughs> ก็เดี๋ยวสรุปให้ดูเลยนะครับ เตรียมมา แปดสิบ ก้อน มันดัน success ตั้งแต่สองคลิกแรกนะ แต่โล่มันไม่ยอมขึ้น เจ็ด ให้ผมเสียดาย แต่ damage เราขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ ตามที่ขึ้นให้เพื่อนๆดูไปแล้ว จาก หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย นะ มันได้ refine สองขั้น แล้วปลด refine ขั้นสองอีก ตอนนี้ก็คือ เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด โอเค สวย ถือว่า Glast Heim เนี่ย ดีแค่สองคลิกแรกนะครับ นอกนั้นไม่ดีเลย
ต้องเก็บแบบมานานๆแล้วมาตีทีเดียวอ่ะ
เออ เป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งเก็บมานานๆแล้วมาตีแล้วมันติด แต่มันก็ติดจริง แต่ก็เสียดายโล่มันไม่แถมมาด้วย
บวกแปดก็บวกไปแล้ว
แต่ก็ได้ตามเป้าครับ ถือว่าปลด refine ขั้นสอง สวยๆ ยังไงคลิปนี้ถ้าชอบนะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่อง MellowMae ด้วย แล้วเดี๋ยวเรารอบหน้าเราจะไปตีบวกที่ไหน รอดูครับ เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ